นะครับก็คือเป็นการทบทวนเนื้อหาจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเทคโนโลยี ฉะนั้นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับครูจะให้นักเรียนทำข้อสอบก่อนเรียนนะครับ ซึ่งก็อยู่ในเว็บไซต์ของครู ซึ่งนักเรียนทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเข้าไปหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะมี ลิงก์วิธีการคำนวณม.3 แล้วก็ไปในหน่วยที่ 3 ไปทำข้อสอบก่อนเรียนนะครับ ที่ครูแชร์ไว้ในเว็บแล้วนะครับครูให้เวลานักเรียนทำข้อสอบก่อนเรียนนะครับ 10 นาที นะครับมีทั้งหมด 10 ข้อ 10 นาทีนะครับ จากนั้นเราถึงจะเข้าสู่บทเรียนกันนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ครูให้นักเรียนแต่ละคู่นะครับทำอินโฟกราฟิก ไม่ว่าจะเป็นด้วย Canva Excel PowerPoint Word ได้หมดนะครับ หรือโปรแกรม ออนไลน์อื่นๆ ที่สามารถนำ Presentation ได้ ให้นักเรียนทำเป็นอินโฟหนึ่งหน้านะครับ เสนอ เทคโนโลยี ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันที่มีประโยชน์ ในชีวิตประจำวันในยุคปัจจุบันนี้ของพวกเรา นะครับว่า เทคโนโลยีเนี่ย มันนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง นะครับ โดยแต่ละคู่นะครับ สุ่มแต่ละคู่ออกมานำเสนอ แนวความคิดหรือสิ่งที่พวกเราประมวลความรู้ได้ มานำเสนอในวันนี้กัน ให้เวลาพวกเรา create ผลงานนะครับ 20 นาที นะจากนั้นเราก็จะออกมานำเสนอกันนะครับ สัก 10 นาทีแล้วก็สรุปเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ลงมือทำได้เลย ตัดเสาสองต้นนี้ทิ้งให้ครูได้ไหม บันทึกไม่ได้มุมเดียว ต้องแบ่ง part บันทึก ใช้อะไรทำครับนี่ เสนอด้วยอะไรครับ เสนอด้วย Canva เป็นโปรแกรมที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับสำหรับ Canva บางคนก็จะ ได้ Canva Pro ไปแล้ว นะ เราจะใช้หัวข้อนะครับที่เกี่ยวกับ การซื้อขายออนไลน์ก็ได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแบบ ท็อปฮิตเลย ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ การ จ่ายของผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ซื้อของผ่านแอปพลิเคชัน ทุกวันนี้ร้านค้าส่วนใหญ่รับเงินสดไหมลูก นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแบบ ติดอะไรไว้ที่หน้าร้านครับ ติด QR code ไว้ที่หน้าร้านไปถึงปุ๊บเราก็สแกนจ่าย ประโยชน์ของมันคืออะไรหนึ่งไม่ต้องมีเงินทอน ไม่ต้องพกตังค์ใช่ไหมครับ ไม่มีคำว่าทอนผิดเนาะ ไม่มีทอนผิด มีแต่โอนไม่ถูก มีแต่โอนผิดนะครับ ไม่มีคำว่าทอน
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธิวัฒน์เกษรวันนี้จะมานำเสนอเรื่องความสำคัญของเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันนะครับ เริ่มกันด้วยข้อหนึ่งนะครับ นะครับ การสื่อสารและการเชื่อมต่อครับ เทคโนโลยีในปัจจุบันช่วยให้การสื่อสารรวดเร็วขึ้นครับ เช่น พวก โทรศัพท์มือถือหรือการโทร Messenger อะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ 2 ครับ การทำงานและด้านการผลิตนะครับ เทคโนโลยีช่วยเพิ่ม ประสิทธิภาพในการผลิตและ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงดารุณีนะคะ นายวิทยาสนิทกับสรุดาอรสร้อยนะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับบทบาท ของเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะเป็นหัวข้อการสื่อสาร เทคโนโลยีนะคะได้เปลี่ยนแปลงการสื่อสารของมนุษย์ไปอย่างมากค่ะ จากปัจจุบันที่เรา สื่อสารกันได้ยาก เพราะว่าอยู่ห่างไกลกันนะคะ ปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้สื่อสารกันได้ง่ายขึ้น
ที่ไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ย ตอบได้ไหมครับ ข้อหนึ่งตอบอะไรครับ ขอไก่ออกระบบทุกครั้งหลังการใช้งานขอไข่ตั้งวงเงินในการทำธุรกรรมให้เหมาะสม ขอควายใช้บริการแจ้งเตือนเงินเข้าออกหรือ SMS ตลอด งองูตั้งรหัสผ่านโดยใช้วันเดือนปีเกิด หรือชื่อของตนเอง
ง
อันไหนที่
ง
เป็นการทำธุรกรรมที่ล่อแหลมต่อความไม่ปลอดภัยที่สุด
งองูครับ
นะครับ การทำธุรกรรมเนี่ยเราไม่ควรที่จะ ยังไงครับ ไม่ควรที่จะ ใช้ชื่อนามสกุล ซึ่งเขาสามารถ search ของเราได้ง่ายใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างเช่น อย่างครูอาจจะใช้1421อะไรเงี้ยก็คือเกิดวันที่14ปี2521แต่ครูจะใช้21อะไรประมาณเนี้ยถ้าใช้ password 4ตัวก็1421 1421อะไรเงี้ยซึ่งเขาสามารถเดาของเราได้ง่าย ฉะนั้นทุกวันนี้การตั้งรหัส password เขาจะต้องมีแบบอักษรตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มี พวกอะไรมีอักขระพิเศษเพิ่มขึ้นมา แล้วก็อย่างน้อยก็ต้อง8ตัวขึ้นไปใช่ไหมครับ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่8ตัว หรืออาจจะมีวันเดือนปีเกิดเข้ามาเกี่ยวข้องแหละแต่อักขระพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เดายากใช่ไหมครับ หรือ
เดาง่ายไหม
อย่างครูบางทีเนี่ย ครูพิมพ์ นายนิวัฒน์แตงชัยภูมิเป็นภาษาไทยแต่เปลี่ยนฟอนต์เป็นภาษาอังกฤษ ใช่ไหมครับซึ่งแป้นพิมพ์ที่คีย์บอร์ดเขาจะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ สมมติว่า นิวัฒน์ใช่ไหมนอหนู เป็นภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษก็คือตัว O อยู่ในบนแป้นพิมพ์ เห็นไหมครับมันก็จะแตกต่างกันไปเลยโดยสิ้นเชิง นะครับ อันนี้ก็คือ เทคนิคนะในการ ความปลอดภัยในบนโลกออนไลน์และสำคัญที่สุดไม่ควรบันทึกรหัสไว้ใน เครื่อง โดยเฉพาะเครื่องที่ไม่ปลอดภัย สังเกตไหมว่า Facebook มันจะมีการเข้ารหัส2ชั้น3ชั้น จะต้องส่ง SMS มาถามเราก่อนสมมติเรามาเข้ารหัสที่โรงเรียน มันจะถามไปที่โทรศัพท์เราเลยว่า ใช่คุณจริงไหมเข้าไหมยืนยัน ต้องขอ OTP หลายขั้นตอนนะครับสิ่งเหล่านี้มันปลอดภัยสำหรับ ตัวบุคคลในการใช้งานนะครับอันนี้ก็ฝากเป็น ทริคหรือเป็นทิปที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา นะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็ สรุปนะครับประโยชน์แล้วก็การนำเทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันที่สะดวกและก็ปลอดภัยอย่างไร นะครับเกี่ยวข้องกับเราอย่างไร สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ หัวหน้าห้องบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ